รัฐบาลเลือกศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โฉมใหม่ จัดงานใหญ่ประชุมเอเปค 2022 เสมือนเป็นห้องรับแขกของประเทศไทย และเป็นตัวแทนของคนไทย ด้วยศักยภาพของศูนย์การประชุมแห่งชาติโฉมใหม่ที่มีพื้นที่มากขึ้นถึง 5 เท่า หรือประมาณ 300,000 ตารางเมตร มีอัตลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมด้วยสถาปัตยกรรม และภูมิสถาปัตยกรรมที่งดงามโดดเด่น เชื่อมโยงกับพื้นที่โดยรอบเข้าด้วยกัน ผ่านการผสมผสานทั้งความเป็นไทยและสากลไว้อย่างลงตัว มีเทคโนโลยีทันสมัย บุคลากรมีความเป็นมืออาชีพ มากด้วยประสบการณ์ในการจัดงานระดับโลก เพิ่มพื้นที่จอดรถให้สามารถรองรับได้มากกว่า 2,700 คัน เปิดทางเชื่อมกับรถไฟฟ้า MRT สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จึงตอบโจทย์ทุกรูปแบบการจัดงาน และถือเป็นที่สุดของอีเวนต์แพลตฟอร์มที่มีความพร้อมทุกๆด้าน รองรับการประชุมเอเปค 2022 และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม